งานเกษตรอำเภอสันกำแพง จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ Field Day ในวันพุธที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ณ ศูนย์เรียนรู้เครือข่าย ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรบ้านป่าสักขวาง หมู่ที่ 13 ตำบลสันกำแพง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนางจรรยา รัตนนิธิกุล เป็นเกษตรกรต้นแบบการเรียนรู้บนพื้นที่ 8 ไร่ มีการปลูกพืชใช้น้ำน้อย ปลูกข้าว เลี้ยงสัตว์ โดยมีนางเขมวรรณ ดวงจันทร์ เกษตรจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day และได้รับเกียรติจากนายมานิต ไหวไว ปลัดอำเภออาวุโส ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น และเกษตรกรร่วมงานกว่า 100 ราย วัตถุประสงค์ของการจัดงาน 1. เพื่อกระตุ้นให้เกษตรกรเริ่มต้นการผลิตในปีการเพาะปลูกใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีที่มี และภูมิปัญญาที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่ 2. หน่วยงานต่างๆ ให้บริการด้านการเกษตรตามภารกิจ เพื่อสนับสนุนเกษตรกรเริ่มต้นจากการผลิตในปีการเพาะปลูกใหม่ และ 3. เผยแพร่ให้เกษตรกรรู้จักและใช้ประโยชน์จากศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และศูนย์เครือข่ายที่มีอยู่ในพื้นที่ ในงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ Field Day โดยมีฐานการเรียนรู้ 7 ฐานดังนี้ ฐานการเรียนรู้ที่ 1 การปลูกพืชใช้น้ำน้อย ฐานการเรียนรู้ที่ 2 การผลิตปุ๋ยอินทรีย์ ฐานการเรียนรู้ที่ 3 การเลี้ยงผึ้งชันโรง ฐานการเรียนรู้ที่ 4 การเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร ฐานการเรียนรู้ที่ 5 การจัดการศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสาน ฐานการเรียนรู้ที่ 6 การผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ฐานการเรียนรู้ที่ 7 ไร่นาสวนผสม การเลี้ยงไส้เดือน ซึ่งในการจัดงานวันนี้ เปรียบดังเริ่มต้นฤดูการผลิตสินค้าเกษตรในพื้นที่ โดยมีหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กว่า 20 หน่วยงาน บริการความรู้ทางการเกษตรแก่เกษตรกร เพื่อให้เกษตรกรปรับใช้ในการผลิตของตนเองในฤดูการผลิต ดังเช่นเกษตรกรต้นแบบที่ทำกิจกรรมทุกอย่างเกื้อกูลกัน ปลูกข้าวไว้บริโภคในครัวเรือน เหลือจึงจำหน่าย ปรับตัวปลูกพืชผักใช้น้ำน้อยอายุสั้น ช่วงฤดูแล้ง เลี้ยงสัตว์ วัว แพะ ได้ทั้งเนื้อและมูล นำไปผลิตปุ๋ยไว้ใช้เอง 1. เกษตรกรผู้นำเจ้าของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสปก.มีความเสียสละ ใฝ่เรียนรู้ ยอมรับเทคโนโลยี และนวัตกรรมใหม่ๆ ยินดีเผยแพร่ความรู้ให้แก่ผู้อื่น 2. เจ้าหน้าที่มีความทุ่มเท ใส่ใจ วิเคราะห์พื้นที่ และชุมชน เพื่อให้ได้กิจกรรมที่เหมาะสมกับเกษตรกร โดยการทำงานผ่านระบบส่งเสริมการเกษตร TNV System 3. เกษตรกรผู้เข้ารับการเรียนรู้ พร้อมเปิดใจยอมรับความรู้ใหม่ๆ และนำไปปรับใช้ 4. หน่วยงานภาคี ทั้งภาครัฐ เอกชน และท้องถิ่น ให้ความร่วมมือสนับสนุนกิจกรรม 5. การประชาสัมพันธ์การจัดงานเป็นไปอย่างทั่วถึง